สำหรับคนที่ที่ยังไม่เคยเรียนปตัตตเลียนนะครับไม่ว่าจะคนเพิ่งจะเข้าเริ่มเรียนหรือที่กำลังจะเรียนนะครับนี่ก็คือคอ,อาจจะเป็นอีกหนทางหนึ่งในการฝึกนะครับสำหรับการฝึกด้วยด้วยตัวเองหลังจากที่เราไปเรียนไม่ว่าจะเป็นของรัฐหรือของเอกชนนะครับผมจะมาพูดถึงในเรื่องของการตัดการฝึกในการ เรียนรู้ในเรื่องของการฝึกการเรียนบัตรเลียนเบื้องต้นนะครับสมมุติว่าเราจะตัดลองทรงนะครับเป็นการฝึกนะครับเป็นการฝึกไม่ว่าจะเป็นลองทรงตามลองทรงกลางลองทรงสูงหรือทรงนักเรียนทรงอเมริกันทรงสมัยใหม่ที่ใช้ปัตรเลียนวิธีการฝึกนะครับผมจะพูดถึงในแง่การฝึก เพื่อที่จะให้เห็นภาพในส่วนของมุมมองของผมนะครับไม่เกี่ยวกับสถาบัานใดหรือองค์กรของรัฐหน่วยงานใดนะครับบัตเตเลียนนะครับบัตเตเลียนวีเล็กนะครับวีใหญ่วีเล็กก็คือมันจะเป็นตัวแทนป้ายวีเล็กก็คือมันเป็นตัวแทนลองทรงต่ําเพราะความสูงมันมันต่างกันนะครับ ลองทรงกลางก็คือตัวแทนลองทรงกลางก็คือกลางหวีเล็กนะครับความสูงเพื่อเห็นภาพลองทรงต่ำก็คือปลายหวีเล็กลองทรงกลางก็คือลองกลางหวีเล็กลองทรง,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 สงสูงก็คือหวีใหญ่นะครับทําไมต้องใช้หัวหุ่นเพื่อให้เห็นภาพอีกอย่างหนึ่งคือเราไม่ได้ตัดนะครับก็คือเป็นการฝึกเพื่อให้เห็นสรีระว่ารูปทรงก็คือหัวหุ่นในมันถูก จำลองมาจากหัวจริงอะฮะมันมีใบหูมีตีนผมนะครับมีลายผมมีหลายๆอย่างที่คล้ายๆกับหัวจริงนะครับหวีนะครับหวีวิธีการจับหวีนะครับก็คือนิ้วโป้งนิ้วชี้นิ้วกลางนะครับนิ้วโป้งกับนิ้วกลางเนี่ยนะครับนิ้วโป้งกับนิ้วกลางเนี่ยให้เราลองลองลอง,ลองแนบชิดกันอย่างนี้นะ แล้วนีวชีนวชีอยู่ด้านบนนี่คือสันหวีนะนี่คือสันหวีสันหวีนิ้วโป้งกับนิ้วกลางเราจะจับบริเวณสันหวีก็คือเพียงแค่ประคองนะครับไม่ต้องไปออกแรงมากให้เข้ามาจากโคนหวีเนี่ยให้เข้ามาประมาณสักสักนิวกว้วกว่านะครับนิ้วครึ่งนะครับแล้วก็ใช้นิ้วชี้นิ้วชี้นี่ไม่ต้องไปกดนะครับไม่ต้องไปกดจน จนซี่หวีเอียงอย่างนี้นะไอ้แรกๆไม่เป็นไรแรกๆอาจจะมีลักษณะเกร็งนะครับแรกๆอาจจะเกร็งนิ้วโป้งนิ้วกลางจากบริเวณสันหวีนะนี่คือสันหวีสันหวีก็คือถ้าเป็นแนวนอนหวีในแนวนอนสันหวีก็คือตัวนี้สันหวีนี่คือปลายหวีถ้าเป็นแนวตั้งก็คือนี่คือสันหวีนี่คือสันหวีนะนี่คือสันหวี ปลายวีก็อ,อยู่ด้านนี้นะครับถ้าเป็นแนวนอนนี่คือสันวีปลายวีแนวตั้งปลายวีปลายวีก็คือสันวีมันเป็นการตัดในแนวนอนแนวตั้งนะครับนิวน้วโป้งนิ้วโป้งกับนิ้วกลางนะครับนิ้วโป้งกับนิ้วกลางประคองสันวีนะครับนิวบนวนบน้วชี้นิ้วชี้ ช่วงแร,แรกอาจจะกดนะครับกดจนเหมือนกับว่าเกรงเพื่อที่จะบ,บ,บังคับก็ไม่เป็นไรครับค่อยๆฝึกไปมันก็จะคล่องเองมันจะเป็นเองโดยอัตโนมัติน้ำหนักมือกระจายมาที่นิ้วโป้งนิ้วกลางนิ้วชี้ข้อมือไม่ต้องไปออกแรงนะข้อมือไม่ต้องไปออกแรง ผ่อนคลายช่วงหัวไหล่ช่วงก้อมือกระจายน้ำหนักมาส่งมาที่นิ้วโป้งนิ้วกลางนิ้วชี้นะครับวิธีการปโปรยหว,ว,วีวิธีการพิกหวีก็คือสมมุติตอาเราตัดไปแล้วใช่ไหมวิธีการพิกหวีนะครับนิ้วโป้งค่อยๆผ่อนนะครับนิ้วโป้งค่อยๆผ่อนน,นิ้วโป้งค่อยๆผ่อนสันหวีนิ้วกลางช่วยประคองนิ้วชี้ ค่อยๆเอียงนะครับนิ้วโป้งก็ดันสันหวีขึ้นเพื่อจะจะพลิกหวีนะครับนี่คือการโปรยหวีนะครับมันสําคัญนะครับไอช่วงที่เราโปรยหวีนะครับพลิกหวีแบบเนี้ยกระจายน้ําหนักไปที่นิ้วโป้งนิ้วชี้นิ้วกลางนะครับข้อมือข้อศอกหัวไหล่ไม่ต้องไปออกแรงนะครับเพราะมันจะปวดมันจะปวด กเกไปนานเพราะมันจะเกรงนะครับปัตตาเลียนปัตตาเลียนนะครับผมให้เปิดนะครับผมจําเป็นที่จะต้องให้เปิดบังคับให้เปิดก<อ>ารเปิดก็คือผมจะพูดในเรื่องของการถนอมเลยนะการเปิดก็คือห้ามห้ามเปิดปักปักอย่างนี้นะก็คือเปิดจะต้องดันดันฟันปัตเตเลียนด้วยเพื่อไม่ให้ ไม่ให้การกระแทกตรงขอบตรงนี้มันจะทำให้ให้ขาขาด้านในเนี่ยมันมันแตกมันลาวนะครับเปิดนะครับนะครับให้ตอนแรกก็คือให้ใช้ปลายวีนะฮะสันวีนะให้ให้เราเอียงนะให้เราเอียงสันวีชี้ที่ผมปลายวีงัดดอกนะครับเอียงนะครับเสร็จแล้วก็ตตัดนะครับ วิธีการตัดก็คือตัดไม่ต้องไปลาดยาวนะไม่ต้องไปลาดยาวเพราะว่าอะไรเพราะสมมุติถ้าเราขึ้นทรงใช่ไหมเี้ยงหวีไปจับเส้นผมแล้วเราเอียงปลายหวีออกเราตัดเราตัดเพียงแค่ประมาณสักเสนหนึ่งนะครับเสร็จปุ๊บพลิกพลิกหวีนะครับหวีลงมานะครับต่อเนื่องผมยังไม่ยังไม่พูดถึงเรื่องทรงนะก็คือเป็นการเฝือกเฉยนะครับ พิกหีคนระับโปล,ลงมานะครับก็คือให้ตัดไปตามตีนผมตัวนี้นะฮะให้เราเอียงหวีเอียงหวีพิกหวีไปตามตีนผมตัวนี้นะนะนครับเสร็จคือด้านซ้ายด้านซ้ายของลูกค้าเนี่ยข้อศอกเราข้อศอกเราจะโยกขึ้นนะครับข้อศอกเราจะโยกขึ้นนะครับ ก็คือเราจะต้องเอียงไปตามรูปตีนผมของหัวหุ่นเลยนะ<ม><อ>ก็คือฝึกไปนะฝึกไปก็คือเราจะได้ฝึกเรื่องของการใช้ปบตเลียนเรื่องของการพิกหวีด้วยนะเพราะว่าไอ้สิ่งที่ฝึกเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นการพลิกหวีไม่ว่าจะเป็นการทําให้มันสอดคล้องกับตีนผมแล้วก็การจับปเิเลียนสิ่งเหล่านี้มันจะต้องหลอหลอมรวมกันในการตัดปเลเลียนนะครับแต่ในส่วนที่ว่าจะไปไถยอย่างอื่นน่ะก็อยากจะไถเพื่อความแม่นยําหรือเพื่อเป็นการควบคุมน้ําหนักมือก็ทําไปไม่มีใครว่าครับแต่ถ้าเป็นไปได้ก็คือ ไปขอหัวหุ่นตัวนี้ขอพวกพี่ๆที่เขาอยู่ตามร้านที่เขามีอยู่แล้วแล้วก็ตัดจนมันเหลือสั้นแบบนี้ไม่จำเป็นต้องมีผมก็ได้ครับเป็นลน้ลนๆก็ได้นะครับเพื่อเป็นการฝึกนะครับอยู่ว่างๆก็ทาเนี้ยเป็นการโปรยหวีนะครับพิกหวีหวีใหญ่นะหวีใหญ่หวีใหญ่ถ้าเราจับแบบหวีเล็กได้ ก็คือนิ้วโป้งนิ้วกลางนะครับจับบริเวณสันหวีเข้ามาประมาณสัก2นิ้วเพื่อให้มันมาเพื่อให้สันหวีส่วนส่วนมุมเนี้ยมันมาปะทะตรงหลืบหลือบของนิ้วชี้กับนิ้วกลางก็ได้นะครับมันจะได้ง่ายในการควบคุมปลายปลายหวีความยาวของหวีหวีใหญ่ที่มันมีความยาวประมาณ8นิ้วนะครับถ้าเรามาจับมินมินอย่างเงี้ยเหมือนหวีเล็ก ยิ่งถ้าเราไม่มีความแม่นยำในการกระจายน้ำหนักมาที่นิ้วมันจะทำให้หนักนะครับนี่คือการจับแบบนี้เป็นการในการขึ้นทรงนะครับในการขึ้นทรงแต่มันจะมีประเภทหนึ่งก็คือให้เราเอาอเข้ามาที่สันวีสันหวีตรงคนูงนตรงเี้ก็คือให้มาประท้าตรงตรงฝ่ามือเลยกลางฝ่ามือเลยนิ้วโป้งนะครับนิ้วโป้งนิ้วโป้ง ประคองที่สันหวีนิ้วชี้ประคองที่ปลายหวีนิ้วกลางนิ้วกลางประคองที่ซี่ของหวีด้านข้างฝั่งตรงข้ามกับด้านหน้านะครับเป็นการฝึกนะครับ ก็คือลักษณะเดียวกันเหมือนกับวีเลกนี่ครับก็คือเพราะว่าอะไรเพราะว่าทรงของของรองทรงเนี่ยมันจะต้องขนาดไปกับตีนผมนะครับมันจะต้องขนาดไปกับตีนผมขนานแบบไหนในเรื่องของทรงมันก็จะมีการจําแนกของเรื่องสวดทรงอีกว่าขนานในลักษณะที่ว่าอะไรหน้าเชิดนะครับช่วงโกกูนี่เอาตามหน่อยช่วงช่วงท้ายทอยด้านหลัง ก็คือให้มันสูงหน่อยไอ,ไอเรื่องนั้นมันเป็นการที่ว่าอะไรผสมผสานในเรื่องของของว่าด้วยเรื่องท่งแต่ตอนนี้ก็คือว่าด้วยเรื่องของการจับหวีพิกหวีเพื่อให้การใช้ปบตเตเรียนให้มันสอดคล้องกันเพราะว่าเป็นการฝึกใหม่ๆนะฮะโดยเฉพาะคนที่เข้ามาในอาชีพนี้ใหม่ๆแม้จะไม่ได้ตั้งใจเรียนนะครับหรืออาจจะเป็นลักษณะที่ว่าว่างๆนะครับเพราะว่า ทาผมผู้หญิงทาร้านผู้หญิงทาซาลอนผมผู้ชายอาจจะไม่ค่อยได้รับแต่ว่างๆมันอาจจะสร้างงานได้ก็ฝึกไปนะอย่างที่บอกนะฮะด้านด้านสายลูกคา้าด้านสายลูกคา้าข้อสอกเราจะโยกขึ้นนะครับด้านสายลูกค้าข้อศอกเรายะโยกขึ้นเพื่อที่จะประคองเพราะว่าลุกตีนผมอะตีนผมด้านท้ายทอยเนี่ย มันทิ้งด่งลงมาแบบนี้ข้อศอกเราต้องต้องยกขึ้นนะครับแต่ถ้าเป็นด้านขวาด้านขวาลูกค้านะครับถ้าเป็นด้านด้านขวาลูกค้านะครับถ้าเป็นด้านขวาลูกค้า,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 คาพอเราไล่มาใช่ไหมเราไล่มานะครับข้อศอกเราจะเอียงลงมานะฮะข้อศอกลงเร,เราจะเอียงลงมา นี่คือการวางหวีนะถ้าเราข้อศอกด้านด้านขวาเนี่ยข้อศอกโลกเอียงลักษณะของน้ำหนักนิ้วที่เราจับมาด้านเนี้ยมันไม่จะอยู่ตามก็คือข้อศอกเราจะจะกดลงมามันอาจจะลําบากนะครับก็คือเราอาจจะพลิกแบบนี้ก็ได้นะครับเราอาจจะพลิกแบบนี้นะครับพลิกแบบนี้ พลิกแบบนี้มันก็จะมีผลเหมือนกันสมมติว่าถ้าเราเราจาลักษณะอย่างนี้ใช่ไหมเป,เป็นแนวนอนแนวนอนก็คือการตัดอย่างที่บอกนี่ครับเพื่อี่ให้มันโค้งขนานมากับลูกตีนผมเราต้องเข้าไปแล้วก็ตัดทีละเซนหนึ่งมันเหมือนการหากรดลวดแล้วเราต้องตัดทีละเซนทีละเซนไม่ใช่ว่าสอดวีเข้าไปจับนะครับจับเส้นผมได้สามนิ้วเราจะตัดพื้นไปเลยตัดได้อยู่แต่จุดที่เล็งเห็นผล เลงเห็นผลก็คือประมาณเซนหนึ่งสองเซนแค่นั้นเองอะเพราะว่ารูปทรงของฐานของลองทรงเนี่ยมันจะต้องขนาดเป็นรูปโค้งแบบนี้นะครับทีนี้การตัดด้านขวาลูกค้าข้อสอมันจะต่ำมันจะลำบากก็คือจะต้องพลิกพลิกหวีให้เป็นแนวตั้งพลิกหวีให้เป็นแนวตั้งนะครับมันก็คือหลักการเดียวกันก็คือมันจะต้องเอียงออก เอียงออกเพราะว่าอะไรท่านแนวนอนก็คือสันหวีมันมัน,ม,นมันอยู่มันนอนปลายหวีงดขึ้นท่านแนวตั้งแนวตั้งก็คือปลายหวีนะครับสันหวีก็คือปลายหวีปลายหวีก็คือเหนือเหนือปลายหวีเลกขึ้นไปอย่างเงี้ยก็คือมันจะต้องเอียงแบบนี้เพื่อให้สอดคล้องกันก็คือเลียงแบบนี้นะครับ เพราะมันจะต้องตัดทีละเซนอยู่ดีทีละเซนสองเซนนะครับเพื่อที่จะหักให้มันเป็นรูปโคง้งหากตัวนี้มันก็เหมือนกับตอนเราดาัดผมตอนเราดาัดผมในในการแบ่งผมแบ่งในจุดตำแหน่งเนี้ยมันจะต้องหักเพื่อให้มันโคง้งโค้งขนานกับรูปตีนผมนะครับมันก็จําลองผ้ามาเหมือนกันก,นการดัดผมการบลนแกนนะครับ วางหวีในแนวนอนวางหวีในแนวตั้งนะครับมันก็ราักการเดียวกันการเข้าหวีนะครับการเข้าหวีนะครับการเข้าหวีเราจะเข้าหวีในแนวตั้งนะครับเราจะเข้าหวีในแนวตั้งแนวนอนแนวนอนแนวตั้งก็ได้นะครับ เพื่อให้มันสัมพันธ์สมมุติว่าเราเข้าหวีในแนวตั้งเอ้ในแนวนอนนะครับในแนวนอนด้านขวาลูกค้าเราวางแบบนี้ทีนี้สิ่งที่มันมีอวัยวะในส่วนที่มันเป็นตัวกีดกั้นการวางปฏิเลียนก็คือเราจะต้องเอียงเพื่อที่จะเอียงปฏิเลียนเอียงปฏิเลียนให้ให้ขนานกับขนานเพื่อที่จะกินกับ กินเส้นผมที่หวีจับก็คือขนาดก็คือหวีเอียงแบบนี้ในในมุมสมมุติว่ามุม30 40องศานะครับปฏิเลียนเราก็ต้องกินในส่วนในมุมของด้านขวาในมุมของด้านซ้ายะครับประมาณสักเซนหนึ่งเนี่ยนะครับเพื่อที่จะหักหักออกนะครับหักปลายหักปฏิเลียนด้านขวามุมขวาออกเพื่อที่จะไม่ให้มันโดนผมด้านบนนะครับ ถ้าในแนวตั้งนะครับถ้าในแนวตั้งเราจะเข้าด้านนี้เราก็จะต้องเอามุมด้านขวาแบตเตอรี่น,นะครับประมาณสักความกว้างของฟันด้านนี้ประมาณสักหกเจ็ดซี่นะครับนี่คือการฝึกนะครับก็คือฝึกไปการวางหวีจะวางในลักษณะนแนวนอนแนวตั้งนะครับการหักเหการวางในมุมแบบไหนก็ช่างมันก็เป็นการหลบหลีก ใบหูของเขานะครับแต่เราก็ต้องเข้าใจด้วยว่าสวดทรงของฐานผมตีนผมมันจะต้องวางในลักษณะเป็น45เอาเอาสุธ,ธิสุทธ,ธิเฉลี่ยแล้วก็คือ45ไอ้แตง่งเดี๋ยวค่อยมาว่ากันทีหลังในเรื่องของการแตง่งแล้วมันลบเหลี่ยมจนเหลือ30 20องศาเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับแต่โดยเฉลี่ยแล้วก็คือให้วาง45 เราจะเข้าแบบไหนก็ได้นะครับมันไม่มีจํากัดว่าจะต้องวางเฉียง45เฉียง80เฉียง135นะครับเพราะว่ามังกรมันเป็นการบังคับแต่ขอให้รู้ว่าจุดสัมพันธ์ที่เราสายตาที่เราจะมองก็คือตีนผมฐานของทรงรองทรงต่ำกลางสูงมันจะต้องขนานกันนะครับขนานในรูปแบบไหนให้มันขนานโดยในแต่ละจุด การห่างมันจะต้องห่างในแต่ละจุดเท่าๆกันหรือไม่เท่าไอ้เรื่องนั้นมันอยู่ที่พอเข้าสู่ในการเรียนรู้ในเรื่องทรงค่อยๆว่ากันนะครับแต่ขอให้รู้ว่าอันดับํำคัญก็คือการวางหวีต้องเข้าให้มันขนานกับรูปตีนผมนะครับเราจะเอียงแบบไหนอะในเมื่อมัูมันมีเป็นตัวกีดกัน้น ว่าในการวางหวีหรือว่าการเข้าบตเตอรี่เราก็วางแต่จะไม่มีการกําหนดในส่วนของผมนะคนะัะผมไม่กําหนดนะครับว่าคุณจะต้องฝึกแบบนี้แบบนี้แบบนี้แบบนั้นมันอยู่ที่คุณว่าคุณตัดข้างซ้ายข้างขวาแล่าใบหูเขาเขาอยู่ยในลักษณะแบบนี้นะครับเพราะมันจะมีบางคนที่ตีนผมเนี่ยชิดแนบหูเลยนะครับเราก็ต้องใช้้วก้อยนิ้วนาง จับหูเขาพลิกแล้วก็สอดหวีเข้าไปนะครับแต่นี่คือหัวหุ่นตีนผมมันห่างจากใบหูประมาณเซนหนึ่งมันก็จะง่ายในการมองภาพนะครับแต่ความเป็นจริงแล้วคนบางคนหรือส่วนใหญ่ตีนผมเขาอาจจะชิดใบหูเลยนะครับบางทีเราอาจจะไม่ต้องวางหวีแต่เราจะต้องใช้ปเดิเลียนเอียงเองียงให้มันเหมือนกับเราการสร้างฐานก็คือเอียง45องศาเป็นอันดับต้นนะครับค่อยลบกันทีหลังค่อยว่าไป รเราจะวางในเส้นตรงก็จริงอยู่แต่เราจะต้องบงังคับเพื่อที่จะให้มันตัดได้แล้วเส้นของขอบฐานต่อเนื่องกันนะครับแต่ข้อสำคัญก็คือการพลิกหวีนะครับการพลิกหวีการพลิกหวีตัดนะครับตัดเสร็จปุ๊บปล่อยนะครับก็คือให้ตัดหล่นนะครับ เป็นการฝึกพอเราเข้าใจแล้วเราหลบเลี่ยงได้ใบหูได้มันก็จะไหลลื่นนะครับขอให้สายตาเรามองที่ตีนผมนะครับตีนผมเหตุที่ต้องพิกพิกหวีก็คือพอเราตัดไปครั้งแรกเนี่ยเส้นผมมันแตกตัวเราจะต้องหวี พลิกหวีเพื่อจะหวีนะครับแต่ถ้าถ้าเป็นการทิกหวีแล้วมันอาจจะหลุดมือนะอนุโลมช่วงแรกๆเนะี่ยอนุโลมให้เนะี่ยผมยังใช้เลยผมยังใช้นิ้วมือขวาเลยเนะี่ยผมยังใช้มือขวาเป็นการประคองเลยฮนะเพราะบางทีมือเราเลื่นมือเราเจ็บมือเราเคสดขัดยอกอะไรว่าไปนะครับมันอาจจะต้องช่วยเพื่อบังคับ เพื่อบังคับให้มันดูแล้วก็ง่ายต่อการใช้มือเดียวนะครับเพราะบางทีถ้าสมมติว่าเราพลิกไปอย่างงี้ใช่ไหมเราพลิกไปมันมันลื่นนะครับก็คือให้เราใช้มือขวาเนะี่ยใช้แค่นิว้วเพราะว่ามือนิ้วโปง้งนิ้วชี้นิ้วกลางเนี่ยเราประคองปบิเรี่อยู่ใช่ไหมเราอาจจะใช้นิวน้วนางนิ้วก้อยช่ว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 ยด้านซ้ายช่วยมือซ้ายแบบนี้นะครับเป็นการสอดคล้องกันนะครับอย่างเงี้ย ผมพลิกแล้วเนี่ยผมพิกมันมันจะหลุดมือใช่ไหมมันจะหลุดมือผมอาจจะใช้นิ้วโป้นิว้วนิ้วนางนิ้วก้อยช่วยประคองนะครับแล้วก็จัดจัดระเบียบของนิว้วนิ้วชี้นิ้วกางนิ้วโป้งของด้านด้านซ้ายที่เราจับนะครับในส่วนของด้านหลังนะครับในส่วนของด้านหลัง ในส่วนของหน้าหลังก็คือตีนผมส่วนใหญ่ใช่ไหมตีนผมส่วนใหญ่ก็คือมันตรงนะครับเราจะวางหวีในแนวนอนนะครับแนวนอนแนว,แนว,แ,นวแนวนอนก็คือมันก็คือมันต้องตัดตรงให้มันขนานกับตีนผมหรือแนวตั้งก็ได้นะครับปัญหาอย่างหนึ่งก็คือทำไมผมผมพยายามที่จะที่จะ ให้ฝึกในการวางหวีในแนวนอนนะครับเพราะเราจะควบคุมของของฉากเราจะควบคุมของของความเป็นฉากได้นะฮะแต่ถ้าเราวางในแนวในแนวนอนในแนวตั้งใช่ไหมมันจะกดไปอย่างเงี้ยมันจะกดหวีนะครับมันจะกดหวีมันก็เลยไม่สโลปในส่วนของปีนผม แต่ถ้าเอาวางหวีในแนวนอนนะวางหวีในแนวนอนวางหวีในแนวนอนปุ๊บเห็นไ,ไหมมันจะสโลปได้ระดับองศากว่าที่เราจะวางในแนวตั้งแบบนี้แล้วกดอย่างงี้แล้วแรงปรเิเรียนแรงปรเิเรียนมันปะทะมันยิ่งจะแอนเข้าไปอย่างนี้ใช่ไหม ปฏิเดียนปะทาเข้าไปก็ลองฝึกดูนะลองฝึกดูอย่าไปซีเรียสมากฝึกไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันจะคล่องเองอะเหมือนเราฝึกการจับกันไก่ในครั้งแรกจับไปจับมาการเก็บกันไก่มันอาจจะลำบากผ่านไปสักพักหนึ่งมันก็จะคุ้นชินนะลองดูนะไม่เสียะาย